ข่าวสารแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ นายกรัฐมนตรีก็ได้เข้าหารือเอกอัครราชทูตอิตาลีครับในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ เดินหน้าสานต่อความร่วมมือในทุกมิติอย่างเป็นรูปธรรม ที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลครับนายเปาโล ดิโอนิซี เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิตาลีประจำประเทศไทย ก็ได้เข้าเยี่ยมคารวะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ โดยทั้งสองฝ่ายนะครับก็ยินดีกับความสัมพันธ์ไทยอิตาลี และก็ต่างเห็นพ้องต้องกันนะครับว่าต่างฝ่ายต่างมีซอฟต์พาวเวอร์ที่เข้มแข็ง ยกตัวอย่างก็จะมีเรื่องของอาหารไทยนะครับการออกแบบความคิดสร้างสรรค์ของอิตาลี ซึ่งทั้งสองประเทศก็ต่างมีศักยภาพและก็สามารถร่วมมือกันได้ รวมทั้งอิตาลีเนี่ยเป็นประเทศผู้นำด้านอุตสาหกรรมการเกษตรในยุโรป และก็เป็นประเทศผู้ผลิตสินค้าเกษตรรายใหญ่ในยุโรปครับ และก็กำลังต้องการแรงงานเกษตรกรอย่างมาก โดยเฉพาะเกษตรกรไทยที่เห็นว่าเป็นแรงงานที่มีทักษะและขยันตั้งใจ ซึ่งนายกรัฐมนตรีเองก็ยินดีและก็พร้อมร่วมมือกับอิตาลี โดยความร่วมมือนี้ครับจะเป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่ายเป็นอย่างมากเลยแหละครับ
นอกจากนี้นะคะ อิตาลียังให้ความสนใจลงทุนในโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี เป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะก็ยินดีแล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าเพิ่มพูนความร่วมมือในด้านนี้โดยเร็ว แล้วก็ขอสนับสนุนนะคะจากอิตาลีในเรื่องของการยกเว้นการตรวจลงตาให้กับผู้ถือหนังสือเดินทางธรรมดาของไทย ในการเดินทางเข้าไปทางเขตเซงเกน รวมไปถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็การไปมาหาสู่ระหว่างกันมากยิ่งขึ้น โดยนักท่องเที่ยวชาวอิตาลีและก็ชาวไทยนะคะ ก็ต่างเป็นนักท่องเที่ยวที่ดีของกันและกัน ไทยจึงหวังค่ะที่จะได้รับการต้อนรับนะคะ โอกาสในการต้อนรับนักท่องเที่ยวรวมไปถึงนักธุรกิจจากอิตาลีมายังประเทศไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่แล้วครับ